ทุกวันนี้จังหวะชีวิตของคนเรานั้นนับวันยิ่งจะเร็วขึ้นเรื่อยๆ ความกดดันอย่างหนักที่ผู้หญิงกำลังแบกรับอยู่ คือการแข่งขันทางสังคมและชีวิตครอบครัว ดังนั้นจึงก่อให้เกิดโรคทางการสืบพันธุ์ เช่นอาการคัน กลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ อาการเจ็บปวดต่างๆเพิ่มขึ้นปีแล้วปีเล่า กรมอนามัยโลก ดับเบิลยู เอช โอ ได้ทำสถิติเผยว่าทุกปีจะพบผู้หญิงที่เป็นมะเร็งปากมดลูกทั่วโลกประมาณ สี่แสนเจ็ดหมื่น คน และมีอีกประมาณ สองแสนสามหมื่น คนที่เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งปากมดลูก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้หญิงที่เป็นโรคทางนรีเวชแต่กลับตรวจพบไม่ทันเวลา และไม่ต้องพูดถึงการรักษาที่ทันท่วงที ผลก็คือโอกาสที่จะรักษาโรคให้หายนั้นกลับล่าช้าขึ้นไปอีก ประจำเดือนจะปรากฏในผู้หญิงที่มีการเจริญเติบโตเข้าสู่วัยผู้ใหญ่ ทั้งชีวิตผู้หญิงจะใช้ผ้าอนามัยประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ชิ้น ซึ่งจะอยู่ในช่วง สามสิบถึงสี่สิบ ปีของผู้หญิง ถ้าใช้ผ้าอนามัยที่ไม่ได้คุณภาพบ่อยๆ ก็จะทำให้เกิดการระบายความอับชื้นที่ไม่ดี อาการคัน กลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ ไข้สูง ปวดเอว ปวดท้องเป็นต้น เมื่อเวลาผ่านไปก็เกิดแบคทีเรียในช่องคลอด ซึ่งเป็นสาเหตุของโรคช่องคลอดอักเสบ ไม่สามารถตั้งครรภ์และให้กำเนิด หรือแม้กระทั่งมะเร็งปากมดลูกเป็นต้น ซึ่งผ้าอนามัยนั้นเป็นเรื่องเล็กๆที่ใกล้ตัวเรา ถ้าเป็นเช่นนั้น เวลาที่ผู้หญิงใช้ผ้าอนามัย จะมีวิธีการอย่างไร ที่จะหลีกเลี่ยงการเผชิญกับโรคมะเร็งมดลูก และผู้หญิงจะปกป้องส่วนเร้นลับให้ปลอดภัยได้อย่างไร บริษัทเทียนสกรุ๊ปนั้นยึดมั่นปรัชญาในการบริหารงานที่ว่ารับมาจากสังคมต้องคืนกำไรให้แก่สังคม ยึดมั่นที่จะให้ผู้บริโภคได้บริโภคสินค้าคุณภาพชั้นเยี่ยมเหมือนกันทั่วโลก จะใช้กลยุทธ์ในการเป็นพันธมิตรกับองค์กรชั้นนำทั่วโลก และได้ทำการวิจัยและพัฒนานวัตกรรมใหม่ของผ้าอนามัย AiRiz ที่มีความทันสมัยเพื่อนำสินค้าคุณภาพชั้นเยี่ยมมาสู่คุณผู้หญิง เพื่อที่จะได้มีสุขภาพที่แข็งแรง มีความสุขสวยงามและมั่งคั่ง ทางบริษัทได้ทำการควบคุมคุณภาพของวัตถุดิบอย่างเข้มงวด ซึ่งได้รับการรับรองคุณภาพขั้นสูงจากกรมตรวจสอบคุณภาพแห่งชาติ จะใช้โรงงานในการผลิตที่มีความมิดชิดผลิตอย่างต่อเนื่อง ใช้ระบบอัตโนมัติในการบรรจุ ในปี สองพันแปด ได้รับมาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง จากกรมควบคุมคุณภาพแห่งชาติ ในปี สองพันสี่ ได้รับมาตรฐาน ไอ เอส โอ สี่พันหนึ่ง จากกรมจัดการสิ่งแวดล้อม ผ้าอนามัยคุณภาพชั้นเยี่ยมสามารถปกป้องโรคทางนรีเวชได้ ผ้าอนามัยที่ไม่ได้คุณภาพจะเป็นสาเหตุที่ก่อให้เกิดโรคทางนรีเวชหลายอย่างตามมา จะมีวิธีเลือกใช้ผ้าอนามัยที่มีคุณภาพอย่างไร
หนึ่ง ดูที่บรรจุภัณฑ์ ผ้าอนามัย AiRiz ประสิทธิภาพออกซิเจนประจุลบ ได้มีการออกแบบบรรจุภัณฑ์ทั้งปลอดภัยทั้งใช้งานง่าย บรรจุภัณฑ์ภายนอกนั้นจะใช้ฟอยล์ที่มีคุณภาพเป็นวัตถุดิบในการผลิตบรรจุภัณฑ์ภายนอก มีแถบกาวที่สามารถเปิดปิดได้ง่าย ป้องกันสารพิษ ป้องกันความชื้น ป้องกันแบคทีเรีย แต่บรรจุภัณฑ์ผ้าอนามัยยี่ห้ออื่นนั้น ส่วนใหญ่จะใช้พลาสติกในการทำบรรจุภัณฑ์ภายนอก ไม่มีแถบกาวที่สามารถเปิดปิดได้ง่าย ผ้าอนามัย AiRiz ทุกแผ่นจะผ่านกระบวนการผลิตแบบอัตโนมัติจนเสร็จสมบูรณ์ ทั้งกระบวนการผลิตจะไม่ได้รับการสัมผัสจากมือคน การปกป้องที่มิดชิด สามร้อยหกสิบ องศา สามารถป้องกันมลพิษและมลภาวะจากภายนอกได้ แต่ผ้าอนามัยยี่ห้ออื่นๆ แผ่นผ้าอนามัยจะอยู่ในลักษณะกึ่งปิด ง่ายต่อการเกิดมลพิษ สอง สัมผัสอันเนียนนุ่มและสบาย ใช้มือสัมผัสพื้นผิวผ้าอนามัยยี่ห้ออื่น จะมีความรู้สึกหยาบกระด้าง แต่ผ้าอนามัย AiRiz เมื่อสัมผัสแล้วจะรู้สึกเบาบางและสบาย สาม การซึมซับ การรั่วไหลออกด้านข้าง และการไหลย้อนกลับ ชั้นของการซึมซับนั้นจะมีรูรูปทรงกลวยที่ง่ายต่อการซึมซับ ซึมซับได้มาก ซึมซับได้เร็ว ปกป้องการไหลย้อนกลับ โมเลกุลขนาดใหญ่สองชนิดจะเพิ่มการซึมซับของเหลว จะทำให้รู้สึกแห้งสบาย ปริมาณของของเหลวในหนึ่งวันของผู้หญิงนั้นจะไม่เกิน ยี่สิบห้า มิลลิลิตร นี่คือของเหลว ห้าสิบ มิลลิลิตร เทของเหลวจากชั้นบนลงไป จะเห็นได้ว่าของเหลวนั้นถูกซึมซับลงสู่ด้านล่างอย่างรวดเร็ว จำนวนของเหลว ห้าสิบ มิลลิลิตรนั้นยังไม่ทันที่จะถึงชั้นที่หก ก็ถูกซึมซับและล็อกไว้ภายใน นี่คือของเหลวจำนวน หนึ่งร้อย มิลลิลิตรเราจะนำผ้าอนามัยยี่ห้ออื่นวางลงไปก่อน และนำผ้าอนามัยของ AiRiz วางลงไป ผ้าอนามัยของ AiRiz นั้น สามารถซึมซับของเหลวได้หมด เมื่อใช้มือบิดก็ไม่มีน้ำหยดออกมา ผ้าอนามัยของ AiRiz นั้นจะมีการซึมซับและเก็บกักของเหลวที่ดีเยี่ยม เรามาดูการซึมซับของผ้าอนามัยยี่ห้ออื่นกันค่ะ ของเหลวจำนวนมากถูกซึมซับ ดูสิคะยังมีของเหลวไหลย้อนออกมา มาดูการไหลย้อนกลับและการป้องกันการรั่วไหลของด้านข้างกันค่ะ ก่อนอื่นนำของเหลว ห้าสิบ มิลลิลิตร เทลงบนผ้าอนามัย AiRiz และผ้าอนามัยยี่ห้ออื่น วางกระดาษชำระลงบนผ้าอนามัยทั้งสองแผ่น กระดาษชำระที่วางอยู่บนผ้าอนามัยยี่ห้ออื่นนั้นจะเปียกชื้น ส่วนผ้าอนามัย AiRiz นั้นจะแห้งสนิท สี่ ระบายความอับชื้น ผ้าอนามัยยี่ห้ออื่นๆ โดยส่วนใหญ่แล้วจะใช้พลาสติกเกรดต่ำที่ไม่สามารถระบายความอับชื้นได้ ผ้าอนามัยของ AiRiz นั้นจะมีรูระบายความอับชื้นอยู่ด้านล่าง ซึ่งจะทำให้รู้สึกปลอดโปร่งโล่งสบาย ผ่านไปหนึ่งนาที ไอน้ำได้ระเหยผ่านผ้าอนามัย AiRiz ขึ้นไปบนแก้วที่วางไว้ด้านบน แต่ผ้าอนามัยยี่ห้ออื่นไม่มีไอน้ำระเหยผ่านผ้าอนามัย ห้า ดูจากส่วนประกอบวัตถุดิบ ผ้าอนามัย AiRiz นั้นจะใช้วัตถุดิบที่มีคุณลักษณะที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม มีสุขอนามัย ไม่ขยายตัว เหมาะกับค่า พี เอช ในร่างกายของมนุษย์ การออกแบบ แปด ชั้นที่สามารถปกป้องสุขอนามัยของผู้หญิงได้ ชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่ทำมาจากผ้าฝ้ายที่มีการซึมซับที่ดีเยี่ยม มีรูระบายความชื้นรูปทรงกรวย ให้การสัมผัสที่เนียนนุ่มสบาย ไม่ระคายเคืองต่อผิว ซึมซับเร็วไม่ไหลย้อนกลับ ชั้นที่สอง นวัตกรรมออกซิเจนและไอออนขนาดเล็ก จะใช้เทคโนโลยีระดับประเทศ แบบดูรอคอล ทำให้ผิวหนังสามารถระบายความอับชื้นได้ กระตุ้นเซลล์ในการเผาผลาญพลังงานออกซิเจน จะยกระดับขีดความสามารถในการระบายความอับชื้นของผ้าอนามัย ทำให้ออกซิเจนนั้นเข้าไปทำลายแบคทีเรียให้หายไป ช่วยรักษาสุขอนามัยที่ดีในจุดซ่อนเร้นของผู้หญิง จะใช้เทคโนโลยีอันทันสมัยที่จะฉีดสเปรย์ไอออนขนาดเล็ก ลงบนผ้าอนามัย ซึ่งตัวไอออนขนาดเล็กนี้จะแทรกซึมอยู่บนพื้นผิวผ้าอนามัย หกพัน ลูกบาศก์เซนติเมตร เป็นสินค้าที่มีประสิทธิภาพกว่าสินค้าชนิดเดียวกันในท้องตลาดอย่างเห็นได้ชัด ในธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจะมีจำนวนไอออนขนาดเล็กอยู่เป็นจำนวนมาก จะทำให้คุณนั้นรู้สึกถึงความสบายกายและสบายใจ ออกซิเจนและไอออนขนาดเล็กมีผลต่อสุขอนามัยในผู้หญิง คุณสามารถวางใจได้ เพราะผลิตภัณฑ์ของเรานั้นทำมาจากสมุนไพรธรรมชาติที่หลากหลายและสามารถปกป้องสุขอนามัยของคุณได้ ชั้นที่สาม เป็นชั้นที่มีความโดดเด่นในการซึมซับ ออกแบบมาเพื่อซึมซับของเหลวให้ดีขึ้น ป้องกันการไหลย้อนกลับ จะทำให้คุณรู้สึกแห้งสบาย ชั้นที่สี่และชั้นที่หก จะทำให้คุณสบายใน สามร้อยหกสิบ องศา รู้สึกสดชื่น แห้งสบาย และมีสุขอนามัยที่ดี ชั้นที่ห้า เป็นแหล่งรวมของโมเลกุลขนาดใหญ่ จะใช้โมเลกุลขนาดใหญ่สองแบบที่สามารถซึมซับได้มาก ซึมซับได้เร็ว และรู้สึกแห้งสบาย ในท้องตลาดทั่วไป ส่วนใหญ่จะใช้เยื่อกระดาษในการซึมซับของเหลวมาเป็นวัตถุดิบ แม้กระทั่งผู้ประกอบการบางราย ใช้กระดาษรีไซเคิลมาเป็นวัตถุดิบ ชั้นที่หก เป็นชั้นที่ทำให้คุณรู้สึกแห้งสบาย และไม่มีกระดาษเจือปน ชั้นที่เจ็ด ด้านล่างของผ้าอนามัยจะช่วยระบายความอับชื้น ทำให้รู้สึกแห้งสบาย ออกแบบแผ่นผ้าอนามัยทั้งแผ่นนั้นจะไม่มีกระดาษมาเป็นส่วนประกอบเหมาะกับสรีระคน เมื่อเวลาคุณออกกำลังกายจะรู้สึกปลอดภัย
ผ้าอนามัย AiRiz มีจุดเด่น ห้า ประการ หนึ่ง ทำให้รู้สึกสบาย สอง การปกป้องที่มั่นใจ สาม การระบายความชื้นที่แห้งสบาย สี่ คุณภาพในการล็อกของเหลวที่ดีเยี่ยม ห้า สะอาดไร้แบคทีเรีย ผ้าอนามัย AiRiz จะเป็นสินค้าคุณภาพชั้นเยี่ยมมาสู่ชีวิตคุณผู้หญิงทั่วโลก ให้มีสุขภาพแข็งแรง มีความสุขสวยงามและมั่งคั่ง
ก่อนหน้านี้เมื่อถึงวันนั้นของเดือนดิฉันรู้สึกไม่มั่นใจแต่ผ้าอนามัย AiRiz ได้ตอบสนองความต้องการของดิฉันได้ดีเยี่ยม หนึ่งห่อใช้สำหรับกลางคืน สองห่อใช้สำหรับแผ่นรองผ้าอนามัย สามห่อใช้สำหรับกลางวัน ออกแบบมาเพื่อเหมาะสมกับจำนวนความต้องการของผู้หญิงเมื่อถึงวันนั้นของเดือน ในขณะเดียวกันผ้าอนามัยก็ได้เพิ่มออกซิเจนลงในผ้าอนามัยทุกแผ่น สามารถลดการขาดความมั่นใจได้ คุณสามารถส่งผลิตภัณฑ์ให้กับเพื่อนรอบข้างของคุณได้เพื่อให้เขาได้ทดลองใช้และรู้จักผ้าอนามัย AiRiz มากยิ่งขึ้นทั้งยังมีซองผ้าอนามัยที่มีซิปล็อกสามารถวางในกระเป๋าพกพาสะดวกมีสุขอนามัย ผ้าอนามัยแบบกลางคืนมีความยาว สามร้อยสามสิบ มิลลิลิตรขนาดความยาวนั้นรองรับกับสรีระป้องกันการซึมเปื้อนด้านหลังแนวกาดด้านล่างสามารถป้องกันการซึมเปื้อนทำให้คุณนอนหลับสนิทได้ตลอดทั้งคืนผ้าอนามัย AiRiz นั้นเป็นเพื่อนคู่ใจของฉันเมื่อถึงวันนั้นของเดือนไม่มีสิ่งรบกวนใดๆทำให้ดิฉันหลับสนิทได้ตลอดทั้งคืนผ้าอนามัย AiRiz ช่วยปกป้องสุขอนามัยและห่วงใยผู้หญิง